Wishvee Podcast
โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast EP ที่ 7 ของเรานะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ แนะนำตัวหน่อยครับ
เอาละครับสวัสดีนะครับผมนัทธนัทอุดมหิรันนะครับหรือเรียกว่าพี่นัทนะครับผม
อัน โอเค ว่าเดี๋ยวในรายการผมจะเรียกว่าพี่นัทโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอถามพี่นัทตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
โอเคครับ
อาชีพที่มาทำ
เป็น Freelance Modeling ครับผม
Freelance Modeling มันเกี่ยวกับอะไรพี่สั้นๆหน่อย
การเลือกคนให้ตรงกับใจ
การเลือกคนให้ตรงกับใจโอเคเดี๋ยวเราจะไปขยายความกันต่อในอาชีพนี้ใน EP ต่อไปวันนี้จะมาพูดเรื่อง คือมันมีน้องๆหลายๆคนชอบทักมาถามผมว่าเฮ้ยทำไงผมเห็นแบบอยากรู้จักคนเยอะนู่นนั่นวันนี้เราเชิญ expert ผู้เชี่ยวชาญด้านการรู้จักคนเยอะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายพี่คนนี้ผมรู้จักหมด ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ในระดับ
ทีนี้เราจะมาถามพี่นัทว่าอะไรทำให้พี่นัทเนี่ยรู้จักคนเยอะ
อ่า
จุดไหนทำให้พี่เนี่ยรู้จักคนเยอะผมเห็นพี่เดินไปไหนอ้าวว่าไงครับน้องว่าไงครับพี่หวัดดีครับไปหมด <laughs> อะไรทำให้พี่รู้จักคนเยอะ
ส่วนตัวพี่นะครับ
ครับ
พี่คิดว่าการที่เรารู้จักคนเยอะอะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าคนที่เราเดินสวนกันไปอะ สวนกันไปสวนกันมาคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราเขาอาจจะเป็นลูกน้องเราหรือเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานเราเราไม่มีทางรู้หรอก แต่การที่เรารู้จักเขาก่อนเนี่ยผูกมิตรกับเขาก่อนมันสามารถส่งผลให้โอเคเราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเมืองไทยมันเป็นสังคมหนึ่งเลยเรื่อง connection อันนี้ทุกคนต้องยอมรับ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ดังนั้นการที่คุณมี connection ถ้าเทียบกับอีกคนหนึ่งที่ไม่มี connection หรือไม่ได้รู้จักกับคุณก่อน มัน connection เปรียบเสมือนกับขั้นบันไดอะครับ คนอื่นอาจจะสตาร์ทขั้นที่ศูนย์หรือขั้นแรก แต่การที่คุณรู้จักกับ คนคนนั้นก่อน คุณอาจจะสตาร์ทขั้นที่3หรือขั้นที่4นั่นหมายความว่าระยะเวลาในการ
อืม
approach เพื่อให้เข้าสู่เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณต้องการมันจะน้อยกว่าแล้วมันจะ smooth กว่า
ว้าวนี่แค่เรื่องเพื่อนรู้จักกันเนี่ยโอ้โหพี่ชายผมแล้วพี่นัทว่าจุดไหนทำให้พี่นัทคนรู้จัก
ใช่
จุดขายของพี่บุคลิกพี่หรือว่าอะไรครับ
ต้องแชร์อย่างนี้เลยสำหรับคนอื่นอาจจะคิดว่าพี่เป็นคนแปลกๆตรงที่ว่าแบบเอ้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ ลักษณะ ด้วยความที่ลักษณะตัวพี่อ่ะเป็นคนที่สูงยาวค่อนข้างสูงมาก
อ่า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  อ่าคุณผู้ฟังครับพี่นัทสูงเท่าไหร่ครับ
ๆ187ครับ
โคตรสูงครับพี่
ใช่มันก็เลยแบบจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งมั้งที่ทำให้หลายๆคนจำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ การที่เราได้รู้จักกับคนอื่นเนี่ย มันก็คือด้วยความที่ต้องเท้าความก่อน ICT จะเป็นคณะที่วันๆเรียนอยู่ในตึก
ครับอ่า
ไม่ได้ออกไปไหนเลยถูกไหมสำหรับรุ่นพี่มันเป็นรุ่นหลักสูตรเก่าดังนั้นเราจะไม่มีวิชาเสรีหรือวิชาวิตามินแบบที่พวกคุณได้เรียน
ครับ ครับ อ่า ครับ
เราก็จะเรียนอยู่ใน lab เลยขึ้นก็อยู่ในห้องนั้นห้องเดียวแล้วก็เรียนวนๆไปแต่คณะอื่นเนี่ยเขาจะมีในส่วนของพวกมูเก้หรือวิชาเสรีที่เขาสามารถไปเรียนได้เราเรียนไม่ได้ เขาพี่รู้สึกว่าการที่เราเรียนมหาลัยเนี่ย ชีวิตมหาลัยเรามีครั้งเดียวถูกไหมครับอยู่4ปีหรือคุณอาจจะอยู่5ปีก็ได้การที่คุณรู้จักแค่เพื่อนในคณะของคุณ ถือว่าเป็นสิ่งที่พลาดมากที่สุดในชีวิต
ว้าว ชอบชอบชอบ
เพราะว่ามหาลัยมีคน 2,000 กว่าคนถ้าคุณรู้จักคนแค่ไม่กี่ร้อยคน หรือคนแค่ในคณะคุณอ่ะผมว่ามันไม่ถูกต้องมันคือ การที่เราได้รู้จักคนคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรารู้จักเขาเออเขาชื่อนี้นะ
ครับ
เขาทำแบบนี้นะเขานิสัยเป็นแบบนี้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยอะไร ลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบนี้วิธีคิดเขาเป็นยังไงถ้าเราได้ทำงานร่วมกันด้วย
อืม
สไตล์การทำงานเขากับเราตรงกันไหมอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
ลักษณะการ hang out ถ้าเป็นเพื่อนที่เราไป hang out กันเฮ้ยเพื่อนคนนี้เป็นไงวะ
ครับ
ถูกไหมเวลาสมมุติคุณไปทริปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อ่า
คุณจะต้องมี10เดี๋ยวนี้เห็นว่า how to 10ประเภทเพื่อนที่คุณเคยต้องพกพาไป
โอ้โหเต็มเน็ต
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นจุดที่คุณสามารถคัดได้แล้วให้คนนี้ type นี้คนนี้ type นี้นะคุณต้องรู้อยู่แล้ว
อื ม อืม แล้วพี่นัทมีเทคนิคอะไรทำให้รู้จักคนได้เยอะๆไหมลองแชร์ให้น้องๆในมหาลัยฟัง
การเข้าค่ายการเข้าแคมป์นู่นนี่อย่างเงี้ย
ครับ
หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมีคณะอินเตอร์ก็ได้พี่อย่างเงี้ยพี่ก็มีไปแบบเข้าชมรมกับทางมหาลัยกับคณะอินเตอร์
ครับ อ๋อกับที่ไม่ได้ยุ่งกับส่วนภาคไทยอืมอืมอืมแจมหมด
ใช่ใช่ใช่ คือสังคมภาคไทยกับสังคมอินเตอร์มันจะต่างๆกันนิดหน่อยตรงที่ว่าลักษณะวิธีการคิดหรือลักษณะการทำงานเขาจะไม่เหมือนกันอินเตอร์เนี่ยหนึ่งเขากล้าพูดกล้าคุยมากกว่าคนภาคไทยปกติทั่วไป
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะด้วยวัฒนธรรมใช่ culture อะ
อ่า culture วัฒนธรรมของเขาอืมครับ
แต่ของเขานี่เฮ้ยอันนี้ผมว่าไม่ถูกต้องนะแต่ก็มัน work กว่า
กล้าพูด
อย่างเงี้ยเราก็เลย
ครับก็แปลว่าข้อแรกก็คือพยายามเข้ากิจกรรมเยอะๆ
ใช่พยายามเข้ากิจกรรมเยอะๆอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า อ่าข้อที่สอง
อย่าต้องทำตัวให้เข้ากับคนอื่นได้ง่ายคือเอาง่ายสิ่งคุณ
ครับ
สมมุติเราไม่รู้จักกันเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกันเงี้ยไม่ต้องอะไรเลยแค่ยิ้มก่อนทุกอย่างแม่งก็เปิดละ
อ่า ครับ ยิ้มอืม
ยิ้มก่อน ยิ้มเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดในโลก
ว้าว
แต่สามารถส่งผลได้มีมูลค่า
อืม
คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรู้จักกันก่อนเลย
เป็นสิ่งที่ไม่มีต้นทุน
ใช่ ยิ้ม
แต่โคตรกำไรอืม
ใช่
แสดงว่าพี่นัทเนี่ยมาถึงเราก็เข้าไปทำกิจกรรมแล้วก็
ใช่ ยิ้ม
พยายามยิ้มพยายามที่จะ
อืม
ทำตัวให้มันโอเพนเปิดกับคน
ใช่ใช่ก็คือมันเหมือนคุณทำ network connection แต่เป็น network connection ผ่านกิจกรรมในมหาลัย ยิ้ม friendly ถ้าคุณเป็นคนตลกอยู่แล้วหรือคุณเป็นคนอาจจะเป็นคน extrovert
ครับ
คุณจะ approach คือคุณมีความสนุกสนานคุณมีมุกคุณยิงมุกตลก อะอย่างในสายตาผมตอนมหาลัยตอนอยู่ในคณะเงี้ยผมทันเห็นน้องเบน
ครับ ครับ
น้องเบนต้องบอกว่าเป็นหนุ่มที่แบบต้องแบบเป็นหนุ่มฮอตประจำคณะ
ไม่พี่ไม่หรอก
หนุ่มฮอตต้องบอกเลยว่าผมถามน้องผู้หญิงในรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย
<laughs> เอาละเอาละเผาแล้วเผาแล้ว
อ่าว่าเฮ้ยเขารู้จักไหมทุกคนบอกรู้จักเฮ้ย เบนซ์นิสัยดีตลก
อ่า
ยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า อ๋อเอาผมไม่รู้เลยนะครับโอ้ตายแล้วกูโดนเผาแล้ว <laughs> เอาโอเคโอเคพี่อ่ะทีนี้ก็คือหนึ่งเข้าแคมป์นู่นนี่นั่นก็ทำให้พี่รู้จักคนเยอะ
อืม
ก็ไปมาผมก็เห็นพี่นัทเนี่ยรู้จักคนผมถามพี่นัทนี่รู้จักคนทุกคณะในมหาลัยเลยไหม
ไม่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 
คณะอะไร ไม่ มันจะมีส่วนไหนที่พี่ไม่รู้จักอีกเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
เอาจริงเหรอผมนึกว่าพี่รู้จักทุกคณะเลย
อย่าง MS อย่างเงี้ยพี่รู้จักแค่บางคนนะน้อย
คณะดุริยางค์
น้อยมาก MS น้อยมาก
แต่ก็ถือรู้จัก
ก็
สักคนหนึ่งเอาสักแค่คนหนึ่ง
อ่ามามี
อ๋อ
มันแต่คณะที่รู้จักเยอะๆอาจจะเป็นพยาบาล
อ๋อทางพี่นัทเลยนะครับพยาบาลนะครับแหม
ใช่ไหม
ใครสนใจติดต่อพี่ชายผมได้นะ
ไม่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 
<laughs> ล้อเล่นครับ
ก็คือด้วยความที่คณะพยาบาลมันจะเป็นในส่วนของคณะที่มีผู้หญิงอยู่เยอะมากกว่าผู้ชาย
ครับ
แล้วงานที่พี่ต้องทำมันจะเกี่ยวกับผู้หญิงในอนาคต นะตอนนั้นคือเราไม่รู้หรอกแต่เราคิดว่า
ครับ
มันต้องมีการที่แบบทำงานร่วมกันในอนาคตแน่
อืม
เราคิดว่าเราควรรู้จัก
อืม
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ เราไม่รู้หรอกเราจะเข้าโรงพยาบาลวันไหนอ่ะ
<laughs> แบดโจ๊กแบดโจ๊ก
<laughs> ใช่ อย่างน้อยผมรู้จักกับคุณก่อนโอเคเราก็จะลดความตะกิดตะขวงกันได้
<laughs> อ๋อโอเคโอเคก็แปลว่าพี่นัทก็รู้จักคนเยอะนู่นนี่นั่นเทคนิคของพี่ก็คือการยิ้มก่อนแล้วก็พยายามทำตัว
อืม
open เข้าไว้
อืมใช่
อืม
แล้ว เอางี้ให้ข้อที่สามดีกว่าข้อที่สามคือ
ครับ
การต้องบอกว่าการช่วยเหลือเขา เหมือนกับอย่างเช่นมีน้ำใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ครับ
มีน้ำใจเป็นสุภาพบุรุษช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ส่วนเนี้ยพี่มองว่ามันเป็นจุดที่ดีมากเพราะว่ามันไม่เหลือบากกว่าแรงพวกเราเลย
อืมโอเคโอเคอ่ะเมื่อกี้ตอนแรกผมจะถามว่าอะไรทำให้พี่นัดคิดอย่างนี้ว่าต้องรู้จักคนเยอะแต่เมื่อกี้พี่พูดไปในต้นรายการแล้ว โอเคงั้นผมขออีกเรื่องหนึ่งผมอยากรู้ว่าข้อเสีย คนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนลองฟังครับ ข้อเสียของการที่เรารู้จักคนเยอะเนี่ยมันคืออะไรมีไหมขอแบบดักแดะดิบๆเลยที่กูโดนจริงๆอ่ะ
เอ่อ โดนคนยืมตังค์เยอะมาก <laughs> โอ้โดนคนยืมตังค์เยอะมากข้อหนึ่งเลย
<laughs> จริงเหรอพี่คนยืมตังค์เยอะ
เยอะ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  ปัจจุบันมีติดอยู่ประมาณ20,000
ว้าวโอเคโอเคโอเคอ่ะตืดไว้ตืดไว้อย่างนี้
ตืดไว้เลยนะ
อ่าโอเค
อ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ ถูกชวนไปขายตรงเยอะมาก <laughs> ข้อเสีย
<laughs> อ่าครับอันนี้เราไม่ได้ว่าว่าขายตรงดีหรือไม่ดีนะครับเราแค่บอกเฉยว่าเราโดนคนชวนไป
อ่า ใช่ คือถ้าคุณบอกผมว่าเฮ้ยผมจะชวนคุณมาขายตรงนะโอเคแต่ส่วนมากจะมาในรูปแบบวิธีอื่น
ครับ อ่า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 น่าสนใจ
มันจะเข้าแบบ อ้อมโลกอ้อมโลกแล้วจนกระทั่งเราไปรู้คือกูต้องเสียเวลาฟังมึงไปก่อนแล้ว15นาที 20นาที
<laughs> อ่า เข้าใจ อืมโอเคโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของพี่ชายผมนะครับกับคนที่มีเพื่อนเยอะคนรู้จักคนเยอะคุณผู้ฟังลองไปฟังดูก็ลองชั่งข้อดีข้อเสียดูอยากเป็นจุดไหนก็ลองเอาจุดที่คุณผู้ฟังสบายใจดูแล้วกันเดี๋ยว EP หน้าเราไปเจาะลึกกันต่อว่าพี่ชายผมเอาจุดแข็งเอาข้อได้เปรียบการรู้จักคนเยอะเนี่ยไปสร้างให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ได้ยังไงวันนี้ Wishvee Podcast EP ที่ 7 ก็ต้องลาไปแค่นี้ก่อนผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับสวัสดีครับผม